สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกับนิวจากบ้านสวนแถมสุขนะครับ วันนี้เช้านี้เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตกอย่างหนักเลย ตอนเช้าก็เลยจะมาใส่ปุ๋ยทุเรียนใส่ยิปซัมทุเรียนนะครับ พอดีมาเจอ เป็นนี่นะครับ มาดูครับอะไร นี่นะครับเป็นเห็ด
อุ๊ยเหยียบ
เขาเรียกเห็ดอะไรบ้านผมเรียกเห็ดโคนนะครับ หรือว่าหลายที่เรียกเห็ดปวกเห็ดอะไรนะครับ ชื่อจริงที่ตรงนี้ครับ ได้บ่อยมากนะครับเห็ดโคนนะปีหน้าได้กิน3 หนแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับ เพราะว่าเจอที่ไรก็เย็นทุกทีเลย ตอนนี้มาตอนเช้าเจอนะเมื่อคืนฝนตกด้วยมันน่าจะตูมอยู่ตั้งนานแล้วครับ มันเพิ่งโผล่ขึ้นมา ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราปลูกกล้วยแล้วก็ ปลูกกล้วยปลูก อะไรนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ มันก็เลย มีเห็ดขึ้นนะครับ มันจะขึ้นทุกปีนะครับ แล้วแต่เราก็จะเก็บแบบ นี้ครับดู โคนใหญ่มากเลย เราจะ บางทีมันจะขึ้นใต้นะครับ ใต้ใบกงใบกล้วยเนี่ย แต่เราก็ไม่ได้เก็บหมดนะครับ เราไม่ได้แหวกเก็บหมด เพราะว่าเราให้มันเป็นเชื้อได้กินทุกปีนะครับ เนี่ย ปีนี้รู้สึกว่าโคนจะใหญ่มากครับเนี่ย เราที่สวนเราจะตัดด่างเดี๋ยวครับตัดหญ้าแล้วก็ เนี่ยบานๆอย่างเงี้ย บางทีเราก็ไม่ได้เอาครับที่มันยังพอกินได้ก็เอาไป
เนี่ย
บางทีไปเจอมันบานเลยโรยนี่ตรงนี้ครับ เนี่ย บางทีมันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ดูดิ
อู้
ขึ้นเยอะนะครับเนี่ย แต่มันบานเงี้ยเราก็จะไม่เอาเนาะ เนี่ยบานๆมากๆเงี้ยเราก็ทิ้งไปเลย ให้มันเป็นเชื้อครับเนี่ยมันขึ้นเยอะมากนะครับเนี่ย เป็นเห็ดจากธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยเราไม่ต้องไปหาในป่าในดงลึกๆนะครับ โอ้มด อย่างเงี้ยครับที่มันโรยๆแล้วเราก็ขยำ แล้วก็ไว้ครับเดี๋ยวมันก็เป็นเชื้อเหมือนเดิม หรือตัดใบกล้วยใบอะไรมาคลุมไว้ มันก็ขึ้นเหมือนเดิมครับปีหน้ามันก็ขึ้นใหม่ รู้สึกว่ามันจะเยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นทุกปีทุกปี ปีนี้ได้เก็บ3 หนแล้วครับเนี่ย นี่ครับ โอ้เต็มแล้ว อย่างนี้ครับยังมีอีกเยอะครับ ไม่ได้มีเท่านี้ครับยังมีอีกเยอะนะครับ แล้วโคนเขาครับจะใหญ่มากครับเนี่ย ยังกับเห็ดในป่าเลยนะครับ นี่โอ้โหดอกนี้ ดูดิ แต่เราคุยอีกก็น่าจะมีอีกอ่ะ
ไป วนมาฝั่งนี้ นี่นี่
นี่ตรงนี้ ยังขึ้นนะ นี่ขนาดมา ขุดหลุมปลูกกล้วยไว้วันนั้นนะเนี่ยเมื่อวาน ไป2 วันแล้ว สงสัยขุดโดน
ทำไมคงกำลังตุมๆเลยเนาะ
นี่ครับเยอะเลย เฮ้ยเอาไปทำอะไรเนาะเก็บไปให้ยายกิน2 รอบแล้วรอบนี้รอบที่3นะครับปีนี้
น่ะไอ้ทับแล้วน่ะหน่อตรงนั้นเล็กๆอะ
นะ
น่ะ
โอ้ยอย่างนี้เอาไว้ปล่อยมันเนี่ย มันเป็นเชื้อเหมือนเดิม
ดูโคนอันนี้ดิ
มันขึ้นเพราะว่ามันมีนี่นะครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยววาง โคนนี้ยังใหญ่อะ อุ๊บโอ้โหนี่
มีดอกตูมด้วย
นี่ก็มีนี่โอ้เยอะเลยอะ <laughs> ดอกเท่าหน้าเลยอะดูดิ นี่ครับ ผลของการที่เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแล้วก็ ตรงนี้มันเป็นที่แบบ เราปลูกกล้วยเนาะแล้วก็ตัดกล้วยทับถมมันก็ มีกิ่งมะม่วงกิ่งอะไรเก่าๆเลยครับเราก็หมกไว้ให้มันมีปลวกนะครับ มันมีของมันเองธรรมชาตินะครับ เราก็แค่ดูแลมันไม่ให้มันสูง
ใบตองไม่พอใส่แล้ว
ใบตองไม่พอแล้วตอนนี้ นี่กลุ่ม
กกล้วยกกเดียว กอเดียว
มีตรงนู้นอีกนะยังไม่หมดนะครับมีไปเรื่อยเลย โอ้โหอย่างนี้ไม่เอาแล้วมั้ง
มันก็มีแข็งๆอ่ะ
อย่างนี้ถ้าไปทำน้ำเห็ดได้นะ ทำน้ำเห็ดได้ กินแบบ ไม่ล้างผ่านนะครับให้มันเป็นเชื้อ
ยายยิ้มหวานนั่งทำเห็ดอีกแล้วแหละ
เนี่ยอย่างเงี้ยหนอนขึ้นแล้วดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ย ขยี้ขยี้แล้วก็ไว้อย่างงี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก เนี่ยอย่างเงี้ยไม่เอา เดี๋ยวฝนตกมันก็เป็นเชื้ออยู่ตรงนี้ เฮ้ยเต็มแล้วตอนนี้ ไปดูตรงนู้น ไม่พอใส่แล้ว นี่ อันนี้ก็โรยแล้วอ่ะ เฮ้ยดูดิเอาไหมเนี่ย เอาเลย
เละเปล่า
ไม่เลย
ไม่ได้ก็เอาไป
โอ้โห ถ้าเมื่อวานตอนเย็นเราเข้ามานะ มันเถอก็ไม่เห็นนะฝนมันตกหนัก
อืม ตรงขาเอง
เดี๋ยวถือไปด้วย นี่ไว้ปล่อยมันเชื่อ ดูดิ อย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาหรอกนะ ปล่อยไปเลย เดี๋ยวมันก็ขึ้น นี่อีก ยังไม่หมด ยังไม่หมด นี่ บานละ เดี๋ยวไปดูใหม่ เดี๋ยวเราเดินใส่ปุ๋ยไป เดี๋ยวมันมีอีก เดี๋ยวไปดู ไปครับ เดี๋ยวเราเอาเห็ดกลับบ้านกันครับ เมื่อกี้เดินไปดูทางนู้นแล้วว่ามันกำลังขึ้นมาตูมๆนิดๆเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงมาเก็บใหม่ อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ยายครับ ล้างแล้วก็เขาจะทำอะไรก็ น่าจะทำน้ำเห็ดนะครับ แล้วก็ ผัดกินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปให้ยายที่บ้านครับ นี่นะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับ กำลังให้ยายล้างอยู่ เป็นไงบ้างแก ได้กินกี่ครั้งแล้วปีนี้
สี่ครั้งแล้ว
ไม่ต้องซื้อเห็ดเขากินแล้วเนาะ แล้ววันนี้จะเอาไปทำอะไรกินเนี่ย
เอาแต่แกงอะสิ แกงมั่ง ทำน้ำเห็ดมั่ง
แพงไหมเห็ดปวกเนี่ย ปกติซื้อเขา อย่างแพงๆเลย ตุ่มๆเลยเท่าไหร่
300 400
โอ้ แพง ได้เยอะกว่าทุกรอบเลยนะ
ได้กินทั่วถึงแล้ว ก่อนแกกินคนเดียวคนเดียว
รอบที่ 1 2 3 นี่คือจะได้น้อยอะ รอบนี้เยอะหน่อย ก็เลยจะได้กินทั่วถึงเขาบอกงั้น <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็ให้เขาล้างเสร็จแล้วก็ทำเมนูอะไรก็ว่ากันอีกทีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนิวจากบ้านสวนแถมสุขเลยนะครับ จะมีคลิปใหม่ๆมาให้รับชมกันครับ เกี่ยวกับเรื่องราวในสวนแถมสุขของเรานะครับ ครับผม แกมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมได้ไหม
ใจที่อุตส่าห์ติดตาม กดติดตาม
จะเอาไปทำอะไรบอกเขาหน่อย
เอาไปทำน้ำเห็ดกับแกง แกงกับฟักทอง
โอเคครับ แค่นี้แหละ แค่นี้ใช่ไหม
แค่นั้นแหละ
<laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ